สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ รายการ SunTV และก็อยู่กับ The Impossible ไม่มีทางว่ะ โอเค ก็ ทำว่าทำไมผมต้องมาแคส คือเพื่อนผม อะไรเขาอยากให้ผมแคส ก็อะ เขาเรียกว่าแคสปะวะ เอาช่างเถอะจัดมาผมก็มีทักษะการอ่านภาษาจีนนะครับ ไอ้เจ้าโรอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค เอาเป็นว่า เรื่องนี้ผมจะแปลมั่ว แปลตามที่ภาพเห็น ผมมีจินตนาการพอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นว่าตอนที่1แปลโดย แล้วก็ชื่อนี่เนาะ ครับ ณ เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยหลังคาสีเขียว ทำไมมันต้องสีเขียวด้วยวะเนี่ย สีเขียวจริงๆด้วย โอเค มีเสาโง่ๆต้นหนึ่ง ซึ่งมี Wi-Fi ติดอยู่ และฉันก็ต้องรู้ ฉันอยากเล่น Wi-Fi มาก แต่มันมีรหัสล็อกไว้ สักวันฉันจะต้องรู้ว่ารหัสคืออะไร หลายวันต่อมา นี่มันเกี่ยวอะไรกับ Wi-Fi วะ <laughs> มันเกี่ยวอะไรเนี่ย ปี 2004 เดือน 12 วันที่ 26 ณ เมืองคุริจาวะ ฮัลโหล เรามาสนุกกันเต็มที่เลย กูจะหมดตังค์ไหมวะวันนี้ เฮ้ย ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ วันนี้เรามาเที่ยวนะ ก็ฉันไม่มีตังค์เลยเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านจะเอาไงเนี่ย ฮะ โรงแรมก็ยังไม่ได้จองเลย เดี๋ยวจะเอากันยังไง เอาเถอะนะเดี๋ยวเราไปกู้กับคนอื่นก็ได้ ฮะ คือ อันนี้ไม่รู้ โอเค เอาเถอะนะไปเล่นทะเลกันเถอะ โอเค แค่เนี้ย รูปร่างค่อนข้างดีนะ ผมไม่ได้มองนี่นะ ผมมองหน้าตา แล้วก็ นี่นะ มึงไปเล่นเถอะ เดี๋ยวกูจะตามไป จะว่าไปแล้วครีมกันแดดของฉันหายไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า ฉันไม่น่าจะออกมาแล้วมั้ง เธอรีบไปเอาเลย ทำไมมันต้องว่างไม่ว่างเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวขยับหน้าจอไปไกลก่อน โอเคแล้วก็วางไว้ข้างหลังหน่อย โอเค ดูว่าไปกัน แล้วก็ท่านผู้ชมต้องเปิดเต็มจอนะครับผมเปิดเต็มจอเลยเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเปิดเต็มจอนะครับ แต่ตัวเราไปไกลละต้องถือไมค์แป๊บ โอเค น่าเบื่อจริงๆเลย ฮะ อะไรอะ ว้าย กระจวะ อะไรวะ กระจวะ กระจวะ ตกใจหมด อะไรเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนล่ะ เฮ้อ โอ้ อย่างกับสึนามิที่ภูเก็ตอะ โอ้ ขึ้นไปขึ้นไป กูไม่ให้ขึ้นไงแล้ว อ้าว อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โหต้นไม้มึง โอ้ย โอ้ดู สงสัยจะร็อกกันมาก โอ้ร็อกกันไป โอเคร็อก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ น้ำมันซักนะครับ เหมือนว่าตรงนี้มันจะเป็นภาพวิดีโอนะ โอเค นี่มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเลยนะ ขำต้นไม้ว่ะ เอ้า อย่าบอกว่าจบแล้วอ่ะ คือจบแล้วใช่ไหม โอ้ยอุตส่าห์หลบเอาหน้าจอขึ้นไป โอ้ย โอเคก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คือเดี๋ยวนะมันสั้นไปปะโอเคไม่เป็นไร ก็อ่ะแค่นี้ก็แค่นี้เดี๋ยวไปขอเพื่อนใหม่ แต่ไม่ขอหน้ากลัวเดี๋ยวจะไม่ขอดีวะโอเคอาจจะไม่มีภาคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอลาตายแป๊บ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ